Can you see it? Can you feel it coming? Don't run.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนหาโทเค็นดวงวิญญาณสีฟ้านะครับผม เพื่อไปนำแลกชุดถาวรนะครับ วิธีหาก็ง่ายๆเลยนะครับผม เล่นแผนที่ใดก็ได้นะครับผม มันก็จะ drop ตาม map นะครับผม นี่ครับผมดวงวิญญาณสีฟ้าผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็กดเก็บเลยนะครับผม นี่ผมได้มาอีกแล้วผมเป็นสองอันแล้วผม ตอนลงผมเห็นมีอยู่ห้าอันนะครับผม ก็เยอะอยู่นะครับผมที่สนามยิงเป้านะครับผม ผมแนะนำว่าผมลงสนามยิงเป้าเลยนะผมก็จะเจอประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ผมอันที่สี่นะครับผม ได้มาแล้วผม เดี๋ยวยิงก่อนก่อนนะผม บอทนะผมบอท นี่ครับผมอันที่ห้านะครับผม สนามยิงเป้าผมก็เก็บมาได้ห้าอันนะครับผม อาจจะเยอะกว่านี้นะผมก็ให้ท่านผู้ชมนะครับผม ลองไปเก็บกันดูได้นะครับ ผมก็มี ยี่สิบห้า ดวงวิญญาณนะผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าสังเวยครบเท่าไหร่มันจะได้ชุดนะผม นี่ผมถ้าสังเวยครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดวงวิญญาณก็จะได้ตัวไดมอนด์ แล้วก็ชุดผู้ชายถาวรนะผม หนึ่งร้อย ก็จะได้เป็นร่มชูชีพนะผม ห้าสิบ ก็จะได้เป็นบอร์ดนะครับผม ก็ถือว่าของฟรีสายฟรีก็ถือว่าดีอยู่ครับผม การสังเวยแต่ละครั้งมันก็จะให้รางวัลนะผม มันก็จะสุ่มให้นะครับผม ก็จะมีของชุดที่ไม่ถาวรนะผม เราก็มาเริ่มสังเวยกันนะผม สังเวยไปครั้งแรกก่อนนะครับ ปั๊บ ได้มา ได้ทวิได้รองเท้ามานะผม สามวันนะผม ก็บวกมาสามครับผม สังเวยสิบเลยครับผมรอบนี้ ปั๊บ อ่า ได้ตายมทูตมาผมกับหน้ากากครับผม ตายมทูตก็ เอ่อ ที่มันวางหน้าล็อบบี้นะผม ก็อย่าสุ่มเป็นเพชรนะผม บวกมาเท่าไหร่ครับรอบนี้ บวกมาสิบเจ็ดครับผม ก็สุ่มต่อครับผม สังเวยครับผม ป้า ได้เสื้อกับหน้ากากมานะผมมา ก็เอามาใส่ในเล่นก่อนนะผม ก็บวกไปยี่สิบนะครับผม อ่า ก็เยอะอยู่ครับผม สังเวยต่อครับ บวกมาเป็นเท่าไหร่ครับผม สี่สิบหกครับผมไม่ได้บอร์ดเลยนะผมไม่ถึงห้าสิบนะผม ก็เก็บให้ครบนะครับผมก็จะได้ชุดถาวร เดี๋ยวเราไปดูชุดที่ได้มานะผมผมก็ได้มาสามชิ้นนะครับผม นี่ผมก็จะเป็นประมาณนี้ผมเสื้อก็สวยอยู่นะผม นี่ผม ก็ถือว่าสวย
Chegou a hora,
ใช้ได้อยู่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ
solta o som.
ผม
Chegou a hora,
ยังไม่ได้ครบนะครับผม
solta o som.
รอเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปนะผมเป็นกิจกรรมอ่า login นะผมเตรียม login นะผมก็จะได้นะครับผมเป็นคาถากับดวงวิญญาณสีฟ้าผมวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมนะครับผมวันเดียวเท่านั้นนะผมก็อย่ามาทวิก็อย่าลืมมา login นะครับผม กิจกรรมต่อมาเป็นกิจกรรมสังหารศัตรูนะผมครบตามจำนวนที่เขาบอกนะผม ก็จะได้รางวัลนะครับผม นี่ผมห้าศัตรูก็จะได้เป็นตายมทูตนะผมสิบห้าก็ได้เป็นกางเกงยี่สิบห้าก็ได้เป็นเสื้อนะผมเป็นชุดใหม่ครับผม ทำง่ายๆก็ได้ชุดถาวรแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นกระเป๋านะครับผม จี เอ็ม อาจจะเอามาแจกก็ได้นะครับผม กิจกรรมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับผม อาจจะพูดติดติดขัดขัดทุยอาจจะพูดติดติดขัดขัดก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์ผมด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าผมบาย